สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมประวัติวันวินกับคุณน้ำตาลนะครับ เดินทางมาที่ชาวบ้านนะครับเขาลือว่า มี การขุดนะครับหาตะเคียนที่หนองแถวนาของผู้ใหญ่บ้านนะครับ ของบ้านอะไรนะที่นี่บ้าน
บ้านตะโมหมู่ 12
ตะโมงหมู่ 12ตำบลสะขาด
ตำบลสกา
นะครับอำเภอสังขะนะครับ ก็เดินทางมานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ ทุ่งนานะครับว่าบรรยากาศกำลังเป็นยังไงบ้าง ก็เห็นเขาบอกว่ามีชาวบ้าน มารวม กันดูอยู่เนาะพี่
ใช่ มาดูด้วยมาช่วยขุดด้วย
มาช่วยดูน่าจะมาช่วยขุดหรอก <laughs> เพราะว่าใช้แมคโครตัวใหญ่ขุดนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะครับ
มาช่วยดูใช่ไหมแม่โคขุด
แล้วก็ไปดูว่า
นู่นไงเห็นแล้ว
เป็นยังไง
นู่นไงใกล้ๆน่ะ
โอ้เห็นแล้วครับเห็นรถไกลๆแล้วนะครับ
ใช่
ก็ไกลพอสมควรจากปากทางเข้ามา ในที่นาของผู้ใหญ่นะครับ เห็นก็บอกว่าขุดหากันนะครับ เห็นแล้วหนึ่งต้นนะครับ ต้นที่สองครับ อันนี้จะเป็นต้นที่สามนะครับ ก็ถ้าขุดพบสามต้น ถึงตอนไหนนะครับ เขาบอกว่าจะให้โชคลาภนะครับ ยิ่งใหญ่ครับ ตอนนี้เราไปติดตามดูนะครับว่าจะเจอหรือไม่ครับเดี๋ยวเราเดินทางไปต่อครับ ว่าจะให้โชคลาภนะครับ ยิ่งใหญ่ครับ ตอนนี้เราไปติดตามดูนะครับว่าจะเจอหรือไม่ครับเดี๋ยวเราเดินทางไปต่อครับ
เดี๋ยวน้ำตาลจะพาไปสอบถามคุณยายนะคะ ที่สื่อมาได้ว่า ตะเคียนนี่อยู่ตรงไหนบ้างตามกันไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณยาย กอดอย่างนานยายเขมรบ้านเอ้ย ยายเขมรยายกุย
แม่ เป็นก็กินนาวิเงย
ตัด วะ
สมัยก็เคยเนี่ยโกนกี่โมง กี่กุสะจะเลย
ยายซีมเนาะยายซีมบ้านเอ้ย
มีแต่ เด้พูด
พูดไทยได้ไหม
พูดเขมร
น้ำตาลแปลไทยให้
โอเคจ้ะอ่านยายบ้าน
แสดงก็ ที่คุยในสะที่จะได้ก็เบียจกมือยังเกี่ยวสะปีโกนกี่โมงโกนกี่โมงกี่โมง
เห็นลูกสาวมา
จ้า จ้า
แล้วก็เกล้าผมมัดผมเกล้าไว้ข้างบน
จ้า มีแต่เมียนกับเมียนี่โอ้ย
อ๋อมีแต่ทองเต็มตัวเลย
เต็มตัวเลย ตรงนี้เขาใส่
ใส่ยายเกาะอกใช่ไหมคะ
อกเขาใหญ่ด้วยตรงนี้
โอ้ดักเกาะอก เหมือนแบบโบราณใช่ไหม
จ้า
แล้วทีนี้ยังไงต่อ
พอใส่ ก็ไม้ผ้าสีเหลืองสีเขียว
จ้ะ
ก็ใส่แบบมาแบบนี้มาแบบนี้
โอ้ สวมมาใส่มาใช่
จ้าจ้า
แล้วยังไงต่อคะ
แล้วก็เวียน มาถึงตุ้มเลย ใช่ไหมเบอร์เพลมันบานเลย เบอร์มันบาน
เห็นมาแล้วก็คือมาประทับร่างเลยยายก็
จ้า
ให้เป็นยา
เฮ้ยเจียวมาเบอร์มันบานที่ไหนก็เคยจะเอากีในนอเอง
จ้ะ
มีเพื่อเอ็นกี จ้า อันนี้คนขโมยกีโม ยำแรงบอไปนี่ก็รถเรียนเจอเลยนอเองนี่ยำรถบอยนะก็ที่มาสังเกตในเลยก็มันดูจะได้หรือจ้า มาดูเลยก็เวียด จิ๊บไปเลยใช่ไหม จะเคยเอาปีก็จังเลย
จ้ะ
แล้วก็โอนกีก็จังเลย
จ้ะ
จ้าโอนก็จังเลย เอากินโนตร ทำโนตร ไม่กำมันเคยในเนื้อเดิมเบี้ยเนื้อปุยเบี้ย
นาไทยนะกับโอน
จ้ะ โอนกินโน
จ้ะ
โอนกุละกี่โมงที่บ้านโกนปี
จ้ะ
ใส่หมูโปรโห
จ้ะ
จ้าเราเองแต่มันเอากีนี่ยังลงโอนกินอะไรเลย
โอนเลยแน่มันเป็นเอา
จ้า เอานี่มาตุเลย
เอาโนไข่เอาโนไข่จึง
จ้ะนี่เราจะได้เห็น
มันบีดขึ้น
จ้าจ้า
เนี่ยเลยบอก
จ้า
จ้ะ
แสดงก็ นี่ถัดโตข้างนอกเอากีบ่โตข้างนอก หรือโอนกีโตข้างนอกบ่ โอนโปรปีโมยเรา
เราต้องคืน
หลังจากผู้ใหญ่นะครับที่ขุดเจอเนี่ยผู้ใหญ่จะนำไปไว้ที่วัด
ที่วัดครับ
นะครับแล้วมีการประกอบพิธี
ก็รอให้รัฐบาลเขา
อะไร
คลี่คลายเรื่องโควิดก่อน
อ๋อก็ประมาณ
เดือน มิถุนา
ในวันที่1เนาะ
ครับก็อยู่ได้
ก็น่าจะพ้นวันที่1ไปหรือไง
ครับผม
แล้วเย็นนี้มีการที่จะบวงสรวงเล็กๆอะไรหรือเปล่า
ไม่มีแล้วครับ
อ๋อก็ไม่มีก็คืออาบน้ำอาบท่า
คือถ้าอาบน้ำอาบท่าก็เชิญท่านไปอยู่กับ
ก็พาเชิญท่านไปอยู่กับ
ไปอยู่ครอบครัว
ครอบครัวของท่านเนาะก็ผู้ใหญ่คิดว่านี่ก็คือครอบครัวของ
ใช่ครับ
เจ้าแม่ตะเคียนเจ้าพ่อตะเคียนนะครับ
ครับ คือตรงนี้เหมือนกับเป็นวัง
อ๋อ
ตะเคียน
เป็นเหมือนวังตะเคียน โอเคครับขอบคุณท่านผู้ใหญ่มากครับขอบคุณมากครับ
ครับผมครับครับครับสวัสดีครับ
มีใครได้ตัวเลขอะไรไหมเนี่ย ฮะนี่ได้หรือไม่ได้ <laughs> เราจะมาดู ได้เลขอะไรแม่
ใช่06บ่นี่
ฮะ
นี่เลข0นี่เลข6ข้างหลัง ข้างบนนี่
อะไรนะ
นี่ข้างล่างข้างหลังนี่ข้างล่างข้างล่าง0ข้างบนเลข6ใช่บ่
006 อ๋อ เออเนาะ
06
เนาะ
ใช่
แน่ไม่แน่นะ
50แล้วมา06
มี50 06ด้วย มี35 53 50มีใครมีตัวอื่นไหม ใครเจอตัวอื่น ใช่ มีเห็นกันแค่นี้บ่
แค่นี้เองค่ะ
อืม เอา เดี๋ยวโอ้ยจะโอลครั้ง
มาสุดจังเจ้ายังแนวให้จัง
<laughs> ตะเคียนนี่สวยนะครับ
ไปไหม แน่เลข0แน่เลข6ตรงปอง แน่เลข0แน่เลข6เนอะ
อ่ะ ฟันธงที่06หรือ60นะครับ เลข6กับเลข9ตัวเดียวกันนะครับอย่าลืมนะ
นี่6
นะครับเลข6กับเลข9ตัวเดียวกันนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ
จะบ้า จะบ้า
ครับท่านผู้ใหญ่ครับเป็นไงบ้างที่ขุดเจอแล้วเป็นไงภาคภูมิใจหรือว่ายังไงดีใจไหมครับ
ก็ ดีใจมากเลยครับ
อืม
เพราะว่า บางคนเขาไม่เชื่อครับ
อืม
ไม่เชื่อมันก็เลยทำให้ ผมกดดันเหมือนกันครับก็อย่างน้อยๆก็เพื่อพิสูจน์
ครับ
ให้พี่น้องได้รู้ว่านี่คือ สิ่งที่ผมพูดไว้มาตั้งแต่ต้นมันเป็นความจริง
อืม
ครับก็ในเมื่อเจอแล้วก็มันก็ คลายที่คนที่เขา เหมือนกับว่าลบหลู่เขาไม่เชื่อเหมือนกับเหมือนผมมโนภาพขึ้นมา
อืม
ก็ เมื่อเจอแล้วก็ทำให้เราก็สบายใจขึ้น
ครับแล้วด้านรถแมคโครรถอะไรที่มาขุดเนี่ยจ้างมาหรือว่ายังไงครับ
มี ญาติพี่น้องเขาบริจาคมาได้ประมาณ 8,000 กว่าบาท
อ๋อบริจาคค่าน้ำมัน
ค่าน้ำมัน
ค่าน้ำมัน มาช่วยขุด
ก็คิดว่าคงไม่พอแน่นอน
อ๋อ
<laughs> ก็ ถ้า
ครับ แล้วนี้จะขุดเพิ่มเติมต่อใช่ไหมครับหรือว่ายังไง
ขุดเพิ่มเติมครับยังเหลืออยู่
ก็ผู้ใหญ่ยังคิดว่ายังมีเหลืออยู่
ยัง ถ้าไม่2ต้น ก็ยังเหลืออีก1ต้น แต่รอดูว่าที่ท่านสื่อมาว่ายังเหลืออีก2ต้น ก็รอดูอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ
เราจะติดตามต่อ
อันนี้เราจะขุดไปถึงตอนเย็นหรือว่าไง
ครับก็ต้อง
หรือขุดไปเรื่อย
ขุดไปเรื่อยๆจนหมดตรงนี้นะครับ
ๆครับ
ครับถ้าไม่เจอก็คิดว่า คงจะหมดแล้วครับแต่ถ้าเจอก็คิดว่าตามเป้าหมายก็คือ ยังเหลืออีกสองต้น
ยังเหลืออีก2ต้น
ครับ
มันเราด่าเนื้อ
โอ้อย่าไปเทอย่างนั้นอย่าไปเท
เดี๋ยวขอนิดนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึง ให้ท่านผู้ชมนิ่งก่อนนะ
เคยเละ
เดี๋ยวคนมันจะบ้า
กำลังลุ้น เก็บไว้ก่อนถือไว้ถือไว้มันร้อนมันร้อนดับ
มองช่วยกันมองค่ะช่วยกันมอง
เห็นอะไรนะครับ
มองช่วยกันมองค่ะช่วยกันมอง
ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ได้เจอนะครับ ตะเคียนนะครับ นี่ชาวบ้านก็กำลัง พากันอาบน้ำอาบท่าแล้วก็ผูกผ้าเจ็ดสีครับรับขวัญนะครับ เจ้าแม่ตะเคียนหรือเจ้าพ่อตะเคียนนะครับที่นี่นะครับตอนนี้ก็กำลังทำพิธีอยู่นะครับ ชาวบ้านก็ ต่างคนต่างดูครับตอนนี้ก็อยู่ที่เห็นตัวเลขที่6006นะครับ5335นะครับแล้วก็ เนาะแล้วก็เลข6กับเลข9นะครับตัวเดียวกันเนาะลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับสองที่ที่ส่องให้ท่านผู้ชมดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าจะได้ตัวเลขอะไรกันนะครับ แล้วก็จะเป็นยังไงนะครับลองเอาไปเป็นแนวทางอีกหนึ่งแนวทางกับท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับผมประวัติวันวินจากพีนิวซิรินไทยแลนด์แล้วก็ช่องพี่น้ำตาลนะครับก็ ขอ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับหรือกดติดตามที่ช่องเราไว้นะครับเพราะว่าครั้งต่อไปเราจะไปหาอะไรที่ไหนนะครับเจออะไรที่ไหนนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณครับกับการติดตามชมครับสวัสดีครับ